หากถามถึงสาเหตุอันดับต้นๆที่มีผลกระทบต่อสภาวะความเครียดของคนไทยนั้น คงหนีไม่พ้นปัญหาเรื่องราคาสินค้าและบริการต่างๆที่มีการปรับตัวสูงขึ้น ส่งผลให้คนไทยต้องรับภาระค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ รัฐบาลได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงได้ดำเนินการจัดทำมาตรการต่างๆเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนในเรื่องค่าครองชีพของประชาชนอย่างเร่งด่วน มาตรการการอุดหนุนและตรึงราคาสินค้า จึงเป็นอีกหนึ่งในหลายๆมาตรการที่รัฐได้หยิบยกขึ้นมาใช้เพื่อแก้ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน โดยใช้กลไกการแทรกแซงราคาสินค้าของผู้ผลิตและผู้ประกอบการ และการอุดหนุนราคาสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตบางชนิด เช่น สินค้าพลังงาน ก๊าซหุงต้ม สินค้าการเกษตร เช่น อ้อย มันสำปะหลัง สินค้าวัสดุก่อสร้าง และอาหารปรุงสำเร็จ รวมถึงการปรับภาษีสินค้าบาป เช่น เหล้า และบุหรี่เป็นต้น ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการบรรเทาปัญหาสินค้าราคาแพงที่เกิดขึ้นในสังคมไทย แต่หลายฝ่ายกลับมองว่านั่นเป็นเพียงการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ การอุดหนุนและตรึงราคาสินค้าไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุด และไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง เนื่องจากหากมาตรการดังกล่าวสิ้นสุดลง จะทำให้ราคาสินค้าและบริการต่างๆอาจดีดตัวพุ่งสูงขึ้น และแน่นอนว่าเป็นการยากที่จะดึงราคาสินค้าให้ลดต่ำลงมาอยู่ที่จุดเดิม ซ้ำร้ายอาจเป็นการสร้างหนี้ให้กับประเทศไทยได้ในระยะยาว ในทางตรงกันข้าม หากรัฐบาลอุดหนุนราคาต้นทุนแทนการอุดหนุนราคาสินค้าของผู้ประกอบการ และปล่อยให้ราคาสินค้าเป็นไปตามกลไกของตลาดโลกอย่างที่ควรจะเป็น และหันมาสนับสนุนการส่งเสริมการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภค ให้ซื้อสินค้าเท่าที่จำเป็น ไม่ฟุ้งเฟ้อ ใช้ชีวิตบนความพอเพียง อาจเป็นทางออกที่ดี และทางแก้ที่ตรงจุดของปัญหาค่าครองชีพของคนไทยได้ในระยะยาว และมั่นคงอีกทางหนึ่งก็เป็นได้